ครับมาดูการ ถอดเครื่อง คูโบต้า RT110 นะครับ เครื่องนี้จะเอา overhaul ใหม่หมดเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ถอด cover ก่อนนะครับ cover คือฝาครอบเครื่องนะครับ และถังน้ำมันนะครับ ครับต่อมาก็ถอดท่อรั่วไม่ดีท่อรั่วไม่เสียออกนะครับ แล้วก็ถอดกรองน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 17 ถอดแป๊บ จากนั้นถอดฝาครอบวาล์วออกนะครับ จากนั้นนะครับ ถอดน็อต ถอดฝาครอบเครื่องด้านหน้าออกนะครับน็อตเบอร์ 10 ต่อมานะครับถอดฝาครอบเครื่องด้านข้างออกเลยนะครับ ใช้น็อตใช้บล็อกเบอร์12ออกมา ต่อมาถอด กระเดื่องออกนะครับตัวกดกระเดื่องก็เป็นน็อตเบอร์14นะครับ ก็เอาก้านกระทุ้งออกมาเลยนะครับ ให้ถอดหัวฉีดเบอร์12นี่ออกก่อนนะครับ ถอดหัวฉีดออกแล้วนะครับ ต่อมาก็ถอดฝาสูบ ครับ
นี่วิทยากรมาจากอบตไหน สวัสดีครับผม เบอร์2ได้ยิงออกเลย เบอร์2
ถอดฝาสูบนะครับตอนนี้
เบอร์2ยิงออก มาอ๋อเฮ้ยลืมเหรอวะ
ถ่ายแล้ว
เฮ้ย ไป ทำดูแลรถไม่ได้ดูแลรถก็
ตกมาตั้งเสา
เขาจะ ไปจะให้ขับไป ผู้ขับมันก็เลยบอกว่าอาการ อะไรประมาณนั้น ก็เลยบอกว่า ลงชั้นเก้า ข้างหลังเป็นข้างหลัง นี่
อันนี้มีดินครึ่งหนึ่ง เล่ก่อนนะครับ
ในสกัดบัตร
คลายน็อตพุเล่ออกแล้วครับ ต่อมาก็ตีพุเล่ออกเลยครับ
ไม่มีเครื่องดูดครับ
อันนี้ไม่มีเครื่องดูดนะครับ ดูนะครับ
ถูกไหม
ตอนนี้ออกแล้วครับ ริมเลื่อนนะครับ
ยิงตัวยิงตั้งมันต้องแน่นอนเลย เป็นเพราะ
ขั้นตอนแรกครับใช้ครีมถ่างนะครับ ถ่างคลิปล็อกออกนะครับ คลิปล็อกออกแล้วนะครับ ต่อมาก็ ถอดเฟืองตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ
โล่งเลยอาจารย์แปร
balancer
อ้าว
เบอร์ 12
balancer เบอร์14
ถอดน็อต balancer เบอร์12ครับน็อตล็อก balancer ตัวนี้ออก
ตัวบนตัวล่าง
ถ้าไม่ถอดน็อตตัวนี้ ถอด balancer ไม่ออกนะครับ
ย้ำด้วยว่าสองฟันที่อยู่ข้างล่าง
ไอตัวที่มีเฟือง2อันนะครับ จะอยู่ด้านล่าง ส่วนเฟืองที่มีเฟืองอันเดียวจะอยู่ด้านบนนะครับ อย่าใส่สลับกันนะครับ
ไม่มีนะ
ลูกเออ ก็ไม่รู้ครับ
ต่อมานะครับ ต่อมา
เขารู้สึกแบบ
ถอด ประกับก้านสูบนะครับ อยู่ข้างใน เป็นน็อตเบอร์14นะครับ อยู่ข้างใน
งานหกล้อมาอีกแล้ว
โอ้
ให้สังเกตตัวนี้ด้วยประกับ ว่ามันไปฝั่งไหน ตัวนี้อยู่ข้างบน
สังเกตประกับนะครับ นี่ที่ มีบ่าตัวนี้ครับ มองเห็นบ่าไหม นี่ครับ บ่านี้จะอยู่ข้างบนนะครับ ร่องที่ เป็นร่องครับ ส่วนข้างล่างจะไม่มีครับ ข้างล่างจะเสมอเลย
น้ำมันเครื่องเคยแห้งนะไม่รอ
มันเครื่องแห้งนะครับ เกิดรอย ที่ แบริ่งนะครับ แบริ่งก้านสูบ ต่อมาก็ ดันลูกสูบออกไปข้างหน้าเลยนะครับ
ดู
รูเห็นไหมครับรูที่ก้านสูบนะครับข้างบนจะมีรู แล้วก็สังเกตที่ประกับ กับ ที่ก้านสูบ จะมีร่องนะครับ
อันนี้ชาร์ปน่าจะติดอยู่นั้นเลื่อนลง
นี่ หล่นแล้วครับ ต่อมาเป็น ตัวนี้เป็นลูกเบี้ยวนะครับเพลาลูกเบี้ยวก็ เอาเบอร์10นะครับถอด จะมีน็อตล็อกอยู่2ตัว
โอ้ดึงจริง
จะมีตัวล็อกไอ้เพลาลูกเบี้ยวนะครับไม่ให้หลุดออกมานะครับ ดึงออกมาเลยครับ ต่อมาก็ถอดเพลาข้อเหวี่ยงครับจะมีน็อตล็อกเบอร์12ล็อกเพลาข้อเหวี่ยง
ไอ้รถนี่รถครู ไปอย่างเลยเอาพร้อมกันได้นี่
ต่อมาถอดน็อตปากครอบ ออกเลยครับ
มีที่งัดตรงนี้ ตรงนู้น
อ๋อ ถ่ายเสร็จก่อนสิ
เหล็กต้นเหล็กที่ปลอกบนห้อง
เพลาข้อเหวี่ยงออกมาแล้ว